ทุกคนตอนนี้เราถึงม่อนหมื่นหมากเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต้องเฟลนิดนึงเพราะว่าตอนนี้หมอกไม่มีแล้ว เพราะอะไร
ก็เพราะว่าเราขึ้นมาสายไปไงเธอ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูทะเลหมอกกันนะทุกคน วันนี้หมอกแรงมากนี่ <laughs> แต่เราไม่เอารถยนต์ไปนะว่ามันไม่หนาวพอ เราเอารถมอเตอร์ไซค์ไป มันดูเป็นผู้ประสบภัย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของอำเภอแม่แจ่มนะคะ ก็จะมีหมอกแบบนี้เลย อากาศสดชื่นมาก วันนี้เรายอมตื่นเช้าเพื่อจะไปตามล่าหาน้องหมอกที่ดอยหมื่นหมากถือว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกที่ไกลที่สุดในอำเภอแม่แจ่มแล้วค่ะตอนนี้ แต่เอาจริงนี่ก็ไม่ได้เช้ามากนะ ก็ประมาณเกือบ9 โมงแล้วแหละ
เรามาลุ้นกันนะว่าจะ win หรือว่าจะ fail แต่จริงๆแล้วเราเคยเห็นแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่าอยากจะมาดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ อันนี้เขาปลูกสวนหอมนะทุกคน เป็นสวนหอมแดงนะ ข้างบนยังพอเห็นหมอก
ระหว่างทางไปก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะ ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ แต่เราว่าเราใกล้จะหลงแล้วแหละก็เลยต้องจอดถาม
ไอ้ม่อนบุญมากขึ้นซอยไหนอ่ะ
ไปที่นั่นมีศาลาขึ้นที่ศาลา
อ๋ออ๋ออ่ะ
เจ้า
พี่เขาบอกว่าให้ขึ้นตรงศาลานะคะทุกคน ให้สังเกตศาลาไว้ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางให้ไปดอยหมื่นหมากจ้า
โอ้ my god
<laughs>
ไม่เห็นแล้วนะ
จะบอกว่าระหว่างทางที่ขึ้นไปนะคะ จะเป็นถนนที่แบบไม่ได้ลาดยาง 100% นะคะ จะเป็นระหว่างลาดยางกับถนนลูกรังผสมกับถนนที่มันเป็นแบบ
ถนนเริ่ม
2ล้อค่ะลาดยางเฉพาะ 2 ล้อ
ถนนเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ
ถามว่ารถชนิดไหนขึ้นได้บ้าง มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ แล้วก็รถเก๋งที่ไม่โหลดเตี้ยเกินไปค่ะ
ในขณะที่เรากำลังขึ้นก็มีรถบางคันสวนลงมา ซึ่งคาดว่า อาจจะไม่เห็นทะเลหมอกแล้วนะทุกคน
ที่แค่กูเสียวตอนลงเนี่ยค่อยๆเอาเหรอ รถ
นี่เลยสภาพถนนก็จะประมาณนี้ ทุกคนต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะ
ตอนลงก็ค่อยๆขับเอาใช่ป่ะมันไม่มีเกียร์ไง
เออ โอ้ โอ้
เริ่มจะสังเกตเห็นแดดเริ่มออกเยอะแล้วนะคะ
ว่า
เพราะว่าข้างบนแดดจะออกก่อนข้างล่างค่ะ
คนอื่นเขาลงแต่เราขึ้นจ้า ขึ้นจ้า บางที่ก็ไม่เห็นนะ แต่บางที่ก็เห็น
You, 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 you. 내가 힘들 때, 울 것 같을 때, 기운도 이제 나지 않을 때, It's you. 날 걱정하니
แล้วก็มาถึงนี่นะคะทุกคนนี่มันก็จะมีทั้งชาลมคือทุกที่ที่อยู่บนม่อนบุญหมากนะ ก็คือจะมีป้ายตรงนี้หมด เราไปต่อกันใช่ไหม ขาแข็งหมดแล้วไป
이게 말이 되니 나 물어봐. 너는 말야.
ใหม่เนาะดีกว่าเดิมเยอะ
เออ เมื่อก่อนถนนไม่ได้ดีอย่างนี้นะทุกคน
ว้าว
ป๊าบอันนั้น
สวยงาม
งามมากไป ต่อไปนะทุกคน
ไม่แค่ไปยืนตรงนู้นก็ได้ไม่เห็นคนนะ
ไหน
นู่นน่ะ
เออ
นู่นน่ะปะขึ้นมา
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันต่อนะทุกคน ที่จริงบนนู้นนะมันสูงสุด แต่ว่าเขาน่าจะกั้นไม่ให้เข้านะ เพราะว่าอาจจะแบบว่ามันจะต้องจองเราไม่ใช่ลูกค้าเขาไง ไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาจุดที่สวยๆที่สุดละกันในการถ่ายรูป
You, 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 you. 내가 힘들 때 울 것 같을 때
ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเฟลนิดนึงเพราะว่า ทะเลหมอกไม่มีแล้ว เราขึ้นมาสายนิดนึง แต่เราไม่แน่ใจว่า
สำหรับม่อนหมื่นหมากนะคะ จะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
นี่คือผู้ติดตามของเรา
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 120 กิโลเมตรนะคะ นี่เลยก็จะเห็นเป็นวิวดอยอินทนนท์แล้วก็วิวรอบๆตัวอำเภอแม่แจ่มแบบนี้ แต่ถ้าจะให้สวยก็ต้องมีหมอกนะคะ
มันก็จะเห็นเป็นวิวดอยอินทนนท์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีแบบหมอกลอยเล็กๆน้อยๆบางๆ
เมมเต็มเลย
โอเค ถ้าใครจะมาก็มาได้นะคะ ม่อนหมื่นหมาก อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ สวยนะ แต่ต้องมีหมอกค่ะ
ก่อน 4-5 ปีแรกนะทุกคนเรามาที่นี่เป็นที่แรกเนาะ
อืม
อันนู้นน่ะม่อนหมื่นหมากเรามา
มันมึนจอก
เมื่อม่อนหมื่นจอกเรามาเมื่อ4 ปีที่แล้วนะทุกคนตอนเมื่อก่อนนี่ที่อื่นยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเรามาที่นี่ที่แรกทางก็ไม่ได้ดีอย่างนี้ด้วย
อืม
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเดินทางมาดูหมอก แนะนำให้มาช่วงประมาณเดือนธันวาถึงเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งอากาศแต่ละวันก็จะขึ้นอยู่กับความชื้นและอุณหภูมิด้วยนะคะ บางวันอาจจะเห็นหมอกและก็บางวันอาจจะไม่เห็นก็ได้
ถ้าหนาวล้มมันเจ็บเด้อ ถ้าหนาวล้มมันเจ็บเด้อไม่ล้มเด้อ
ต้องลุ้นเอาเองนะคะ
Only you.